ดูเสี่ยต๋องสายหมอบครับ <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> โอ้เบรกโคตรแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับเสี่ยต๋องสายหมอบกันครับ หมอบครับ คุยเสี่ยต๋องสายหมอบครับ ยังไงวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ ก็วันนี้มา ตีดิน2คันนะครับ รับจ็อบพิเศษนะครับ นามีอยู่2ให้นะครับ ก็แย่งกัน ปั่นนาหรือว่าตีดินแล้วครับตอนนี้ ดันตูดกันเลยนะครับ ก็ที่ตรงนี้เขาตีดินแล้วเขาจะ ใช้ยกล่องนะครับ ใช้ยกล่อง ปลูกถั่วนะครับ เกียร์ที่ใช้ในการตีดินแห้งก็2เตานะครับ เก็บข้างรอบ2ก็ใช้3เตานะครับ แถวบ้านผมถ้าหญ้าไม่รกมากนี่จะ เน้นตีแห้งอย่างเดียวนะครับไร่ละ600นะครับ ไม่นิยมไถนะครับ เพราะว่าถ้าไถแล้วปั่นก็ราคาก็ตกประมาณ 1,000 บาทนะครับ ไถ450นะครับไถนานะครับ แล้วก็ตีดินก็ ไร่ละ550นะครับ เสี่ยตองรถไถซิ่งครับ วันนี้วันเดียวได้2งานแล้วครับ ก็รถเยอะนะครับ แถวบ้านผมนะครับตอนนี้นะครับ รถเยอะนะครับ ก็เร็วใครเร็วมันนะครับ <laughs> ใครเร็วก็ได้งานเยอะนะครับ ใครช้าก็ไม่ทันงานนะครับ เพราะว่าต้องแข่งกับฝนนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนไปจอบหมุนใหม่มานี่ สุดยอดเลยนะครับ ตีดิน เข้าลึกอยู่นะครับ ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ เสี่ยต๋องก็เก็บข้างรอบสองนะครับ ไอ้อ้วนก็เก็บงานเลยนะครับ เสี่ยต๋องกำลังจะดมควันอยู่ครับ แมลงเยอะนะครับ ต้องลมควันตัวเองนะครับ <laughs> คันนั้นจะเป็นจอบหมุนติดรถมาเลยนะครับ ของรุ่น M60 นะครับ2เมตร 20นะครับ แต่รุ่น M70 จะไม่มีโรตารี่หรือว่าจอบหมุนของรุ่นนะครับ จะไม่มีนะครับ จะมีก็ของดัดแปลงใส่นะครับ แต่ของผมไปเอาที่ พี่อาทิตย์ลงกึงนะครับ เชียงรายนะครับ2เมตร 20หรือ2เมตร 40นะครับ2เมตร 40เซนนะครับ ก็ตกราคาอยู่ที่ 90,000 กว่านะครับ พร้อมเพลาแต่งเลยนะครับเพลาแต่งเพลากลางนะครับ พร้อมเพลาแต่งเลยนะครับ พูดง่ายๆคือว่า 90,000 กว่านี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ แข็งนะครับ ผมยอมรับ ยกนิ้วให้เลยนะครับ ของพี่อาทิตย์ลงกลึงนะครับ สุดยอดเลยนะครับจอบหมุน ตั้งแต่ผมซื้อมาตอนนี้ก็ ปีกว่านะครับ เฮ้ยไม่ใช่ครับ ตอนนี้เข้าปีที่2ครับ น่าจะปีที่2แล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเฟืองไม่เคยเปลี่ยน โซ่ข้างเลยนะครับ ใช้ตีแห้งอย่างเดียวเลยนะครับเจอตอเจอหินนะครับ ก็สุดยอดครับ ผมว่า2 เมตร 40นี่พอดีแรงของ M70 เลยนะครับ น้ำมันก็ประหยัดอยู่นะครับ งานก็ได้เยอะนะครับได้งานไวนะครับเพราะว่ามันกว้างนะครับ ถ้า ใน ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ถ้ามาแข่งกันตีแห้งหรือว่าตีน้ำนะครับ M70 จะไวกว่า M60 นะครับ ตีน้ำก็ไวนะครับ M70 นะครับ เพราะว่าเหมือน นาลมนะครับ ถ้าเป็น M60 นี่ ถ้ามันได้ลม ลงเลยนะครับ คือว่ามันทะแยงล้อหน้าล้อหลังนะครับ คือว่ามันไม่เหมือนเราไม่เหยียบล็อกกันฟรีนะครับ มันก็จะออกยากนะครับ แต่ M70 นี่ถ้าลมนี่เหยียบออกเลยนะครับ คือว่ามันล็อกล้อเองนะครับ ก็ข้อดีต่างกันนะครับ M60 ข้อดีก็คือว่าประหยัดน้ำมันนะครับตัวเบานะครับ แต่ M70 จะ เปลืองน้ำมันนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็แรงนะครับ แรงเร็วนะครับ ก็เสร็จงานครับรับจ็อบเย็นนี้ กลับบ้าน เสี่ยต๋องกำลังลมควันครับ ดูเสี่ยต๋องลมควันครับ แรงเยอะครับ ของผมจะเป็นเพลาแต่งนะครับใบใหญ่นะครับ ผมไม่เน้นใบเล็กนะครับเพราะว่าตีดินแถวบ้านผมจะ ตีดินแถวบ้านผมมันเป็นตีแห้งเยอะกว่าตีน้ำนะครับ ก็เลยเน้นใบใหญ่นะครับให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ได้หลายงานนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ